สวัสดีค่ะ วันนี้ อยู่ที่สำนักสงฆ์พุโพ วันนี้เป็นวันออกพรรษา คนก็มาทำบุญกัน ตามไปเลยค่ะ บรรยากาศตอนเช้า วันนี้คนเยอะจ้ะ เป็นวันออกพรรษา
ไข่นะไข่นะเก่งนะนั่นน่ะ
อิมังสูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง
อุทกังว
อุทกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มายันพันเต
ภัตตานิ
ปัตตานิ
สัปปริวา
สัปปริวาลามิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ปัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวาลามิ
คันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
หากัง
อัมหากัน
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ของที่เป็นบริวาร
กับของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับของที่เป็นบริวาร
กับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย